ทุกคนครับ ตอนนี้ก็หมีก็อยู่ที่ตำบลคูขุดนะครับ อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลานะครับ ก็คือ อี พี นี้หมีก็จะพาทุกคนมาเที่ยว อำเภอสทิงพระนะครับ หมีก็ให้ทุกคนนะครับ มาชมบรรยากาศ อุทยานคูขุดนะครับ ทุกคนครับ อ่า อี พี นี้หมีกับน้องผิงก็มากันที่วัด
พระโคะค่ะ อุ้ยหนูออกเสียงผิด
วัดพระโคะนะครับ
ค่ะ
วัดพระโคะก็คือจะอยู่ที่อำเภอสทิงพระ
สทิงพระ
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็ทุกคนก็ขึ้นไปชมข้างบนกันนะครับ ว่าคือ ข้างบนคือจะเป็นยังไง คือซึ่งที่นี้ก็คือจะเป็นถิ่นกำเนิดของ
หลวงปู่ทวดค่ะหลวงปู่ทวดเหยียบเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ
หลวงปู่ทวด ใช่ครับผม
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูตำนานของหลวงปู่ทวดกันนะคะว่าเรื่องราวความเป็นมาจะเป็นอย่างไรค่ะ
ครับผม แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็ พาเดินชม ของฝากใน หน้าหน้าหน้าวัดเนาะ
รอบ รอบรอบๆค่ะรอบๆวัด
หน้าวัดพระโคะนะครับ ทุกคนครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ
ค่ะ
ไม้ธูปเทียนนะครับ ก็จะอยู่ที่ ที่ด้านล่างของกองประชาสัมพันธ์เลยนะครับ คุณโยมท่านใดนะครับ ที่ได้รับดอกไม้ธูปเทียนแล้วนะครับ ก็ขอเจริญพรเข้าไปกราบสักการะรูปเหมือนหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดได้ด้านหน้าวิหารเลยนะครับ
ตอนนี้หมีก็อยู่กับหลวงพี่นะฮะ หลวงพี่
ครับ หลวงพี่นุครับ
หลวงพี่นุนะฮะคือ
ครับ
มีมา ไหว้ที่วัดพระโคะนะครับ แต่ว่า อยากอยากจะทราบ คือประวัติของวัดพระโคะครับ หลวงพี่ครับว่าคือ ที่มาของวัดพระโคะ เป็นยังไง แล้วก็หลวงปู่ทวด ถิ่นกำเนิดคืออยู่ที่นี่คือ ยังไงบ้างนะครับ
ครับ
ครับผม
ขอเจริญพรญาติโยมครับอาตมาหลวงพี่นุ นะโดยวัดพระโคเนี่ยเริ่มสร้างใน ราวๆ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย โดยพระชินเสนเถระ อ่าเดิมทีแล้ววัดพระโคก็จะอ่า ได้รับอิทธิพลมาจากพระธาตุนครนะครับ
ครับ
โดย ดั้งเดิมแล้ว ส่วนพอมาในยุคสมัยอยุธยาตอนกลางสมัยพระเจ้าเอกาทศรส ได้มีพระภิกษุที่มีนามว่าสมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณุปมาจารย์หรือว่าหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดที่เราเคารพสักศรัทธาเนี่ย นะครับ มา จำพรรษาที่นี่เพราะว่า ท่านเองเนี่ยเป็น คนพื้นเพที่นี่ นะครับเป็นคนพื้นถิ่นที่นี่ เสร็จแล้วพอท่านไปเดินทางไปศึกษาเล่าเรียนที่กรุงศรีอยุธยานะ ศึกษาเสร็จได้ ได้เรียกว่าการพนันเมืองนะได้แก้ปริศนาธรรมเสร็จ แล้วก็ได้เป็นสมเด็จ สังฆราชในสมัยกรุงศรีอยุธยาพอเสร็จแล้วท่านก็เดินทางกลับ มาที่วัดพระโคแห่งนี้ก็เห็นว่าวัดพระโคแห่งนี้ได้ชำรุดทรุดโทรม นะจึงได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดพระโคโดยมีเจดีย์นะครับพระสุวรรณมารีริกเจดีย์เป็นต้น นะครับมาบูรณะปฏิสังขรณ์ เสร็จแล้วพอบูรณะปฏิสังขรณ์ท่านก็ได้จำพรรษา นะครับอยู่ที่นี่อยู่ที่วัดพระโคแห่งนี้ นะพอ จำพรรษาอยู่ที่วัดพระโค ได้มีสามเณรรูปหนึ่งนะมาถามหาว่า ถามหาว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยได้อยู่ที่นี่ไหม ถ้ามีพระภิกษุ ที่มีดอกบุญทาทิพย์ นะครับ รู้จักรู้จักดอกไม้ที่ตัวเองถือเนี่ยพระภิกษุรูปนั้นก็คือพระโพธิสัตว์นะ จึงมาถึงวัดพระโคก็ได้ถามหน่อยหลวงปู่ทวดเสร็จแล้วก็ หลวงปู่ทวดก็ถามว่าเอาดอกมณฑาทิพย์นี้มาจากไหน เสร็จแล้วก็ หลังจากนั้นก็หลวงปู่ทวดได้ได้โละหายจากวัดพระโคแห่งนี้ โดยหลักๆแล้วหลวงปู่ทวดเดินทางกลับมาบ้านเกิดก็เพื่อที่จะมาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดพระโคแห่งนี้ นะครับ เสร็จแล้ว อพอในช่วงยุคปัจจุบันเนี่ยทางวัด ได้มี ในยิ่งยิ่งในช่วงเมษาเนี่ยนะครับทางวัดได้จัดให้ส่งน้ำพระ ซึ่งหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งถ้าญาติโยมมีโอกาสได้มาทำบุญที่วัดพระโค ได้มา ชมบ่อน้ำซักจีวรหลวงปู่ทวด ได้มานมัสการรอยฝ่าพระบาทของหลวงปู่ทวดที่ภายในวิหาร นะครับได้มานมัสการสักการะพระสุวรรณมารีริกเจดีย์นะครับ แล้วก็ยังได้มาส่งน้ำรูปเหมือนหลวงปู่ทวด นะครับซึ่ง หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งในช่วงเมษาครับก็ขอเจริญพรชวน มาเที่ยวนะมาไหว้พระทำบุญ นะครับเรียกว่าตามรอยหลวงปู่ทวดเลยก็ได้ นะครับโดย มีวัดพระโคแล้วเนี่ยวัดพระโคคือวัดที่ท่านกลับมาบูรณะปฏิสังขรณ์แล้วก็ในพื้นเพตรงเนี้ยในคาบสมุทรสทิงพระก็มี สำนักสงฆ์นาเปรก็คือที่ผูกเปร ของหลวงปู่ทวดแล้วก็ สำนักสงฆ์หรือว่าวัดวัดต้นเรียบนะครับเป็นที่สถานที่ฝังรกของหลวงปู่ทวดแล้วก็ วัดดีหลวงเป็นสถานที่หลวงปู่ทวด ครองผ้ากาสาวพัสผืนแรกก็คือบวชเป็นสามเณรบรรพชาเป็นสามเณรก็คือที่วัดดีหลวงนะเรียกว่าได้มาเที่ยววัดพะโคะแล้วก็ได้มา ศึกษาถิ่นตามรอยหลวงปู่ทวดในบริเวณ ลุ่มน้ำ คาบสมุทรสทิงพระด้วยครับก็ขอเจริญพร
ครับผมขอบพระคุณ หลวงพี่นุมากๆนะครับสำหรับ
ครับครับ
ข้อมูลดีๆสำหรับ
ครับ
ที่วันนี้หมีได้มาในวัดพะโคะนะครับขอบพระคุณครับ
ครับเจริญพรครับ
บทของวัดพะโคะนะครับทุกคน บทนี้คือจะใช้ในพิธี
ใช้ในพิธี
เอ่ออุปสมบท
อุปสมบทครับ
นะครับอ๋อแต่คือจะเปิดแค่ช่วงเทศกาล
ครับ
ใช่ไหมฮะครับอืม นี่ก็คือจะเป็นหลักช้างนะครับใช้ผูกช้างศึกเจ้าเมืองสทิงพระนะครับสมัย อยุธยาตอนปลายนะครับทุกคน ทุกคนครับอันนี้คือแมงพลับนะครับ ซึ่งจะหากินได้ยากมากนะครับ แต่ต้องถึงลองชิมนะครับ
เหมือนกัน แล้วทำไมมันถึงดำๆอ่ะพี่ อืมอืมอร่อยอยู่ปะ
มันมันมันเนาะ
อืม อืมอร่อยอยู่เบอร์
อร่อยแล้วซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว
นะครับแล้วก็อีกอย่างคือจะเป็น อ่ากระจับกระจับก็ถ้าเกิดบ้านๆก็ก็จะเรียกว่าหัวควายซึ่ง เห็นไหมครับก็จะอยู่เหมือนหัวควายเลย นะครับ
อืมมันมันมัน
คือ มันจะหาซื้อได้ยากเหมือนกันนะครับ ถ้ามาวัดพระโคะก็ต้องมาร้านนี้สิครับทุกคน แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็น
ขนมดูค่ะ
ขนมดูนะครับทุกคนก็คือจะ อ่าเป็น
เป็นแป้งข้าวเหนียวกับ
เป็นแป้งข้าวเหนียวแล้วก็มา
มะพร้าว
มาคลุกกับแป้ง ซึ่งก็ต้องมาซื้อร้านนี้เหมือนกันครับ ของฝากของฝากจากวัดพระโคะนะครับ ในของฝาก เยอะนะครับ หน้าวัดนะครับ ขากลับก็มาแวะทานข้าวกันที่สนามชัยนะครับ ก็วันนี้หมีกับน้องผิงก็มาปิดคลิป
ที่ร้าน
อำเภอสทิงพระนะครับ ก็คือ
กันที่ร้านแม่รวยนะคะ
กันที่ร้านแม่รวยนะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากทุกคน กดติดตามกด Subscribe กับ
ในช่อง
Mheerunning ด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะในช่อง Mheerunning Channel นะคะ
ครับผม แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็เอ่อเจอกัน อี พี หน้าเนาะว่าเราจะพาไปกันที่ไหน
ว่าเราสองคนจะพาไปกินหรือไปเที่ยวกันที่ไหนนะคะ
ได้ครับ
ฝากติดตามชมด้วยนะคะ
โอเค บ๊ายบายครับ